สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนของน้องแอ้มชลธิชา ในคลิปนี้ทางช่องของเรามีคลิปพิเศษมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ โดยน้องแอ้มโพสต์ล่าสุด คุณผู้ชมจะเห็นรูปกล่องข้าว หรือเรียกว่ากระติบข้าว จะมีใจความที่น้องแอ้มได้โพสต์ล่าสุดวันนี้ เช้านี้ก่อนไปเฮ็ดงาน ยายจ่อยยกกระติบข้าวมาให้จ้า ห่อข้าวสาวบ้านนอก ของจริงแต่เป็นเวอร์ชั่นกระติบ ฮ่าฮ่าฮ่า
ไปกันนะจ๊ะ ขอบคุณกระติกข้าว
ให้ปังๆเฮงๆให้ได้งานหลายๆ
จากยายจอย
อย่าเจ็บอย่าไข้
สาธุ
และยังบอกคิวงานที่น้องแอ้มจะไปในวันนี้ ที่วัดโคกกระต่าย อำเภอวิหารแดง จังหวัดสระบุรี และแสดงในเวลา ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ และกระติบใบนี้อาจจะไม่ใช่แค่ห่อข้าวที่เอาไว้ใช้ เพียงห่ออาหารเพื่อประทังชีพ แต่เป็นห่อแห่งความรัก ความผูกพัน ความห่วงใย และกำลังใจจากคนที่เรารัก อยู่เบื้องหลัง ตลอดจนคนที่มองดูความสำเร็จของเราอยู่ คือห่อแห่งความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก รวมถึงห่อความฝัน ห่อข้าวสาวบ้านนอกของน้องแอ้มชลธิชานะครับ
มีเพียงความฝันและพรสวรรค์ด้านการร้องเพลง มีความจนคอยบีดคันเร่ง รถมอเตอร์ใจแล่นไปข้างหน้า
สวัสดีครับ